วันนี้อิ๋วพาเพื่อนๆทุกคนมาแจกของให้น้องๆที่โรงเรียนผาขวางวิทยานะคะ ก็วันนี้เราจะมีกิจกรรมอะไรบ้าง อย่าลืมติดตามชมกันนะคะ มาดูกันเลยค่ะ
ในส่วนของกิจกรรมวันนี้นะครับถือว่าเป็นการเปิดเรียนวันแรกนะครับแล้วก็ทีมงานของสิตาน้องอิ๋วเนี่ยกลับได้มาทำกิจกรรมร่วมกับพวกเราไม่ว่าจะเป็นการมอบอุปกรณ์การเรียนอุปกรณ์กีฬาแล้วก็รองเท้าขณะเดียวกันนั้นนะครับก็ทำกิจกรรมร่วมกันจริงๆพี่อิ๋วหรือน้องอิ๋วที่ผอเรียกเนี่ยนะครับคุณพ่อของพี่อิ๋วเนี่ยมาสร้างหอพักใครที่เป็นนักเรียนหอเนี่ยพวกเราก็ได้อาศัยอยู่จนถึงเดี๋ยวนี้แล้วก็หวังว่ากิจกรรมในวันนี้นะครับคงจะต่อยอดความฝันน้องๆหนูๆในอนาคตเพื่อที่จะได้เลือกตัดสินใจในการทำงานยินดีต้อนรับทีมงานอีกครั้งหนึ่งครับขอบคุณครับ
หลังจากที่เราเตรียมผ้าแล้วเตรียมอุปกรณ์เตรียมผ้าแล้วเราตัดให้เป็นแบบขนาดแบบนี้นะครับ
ไปนิดนึงมันก็เลยเป็นแบบนี้หรือว่าจะแกะเย็บใหม่ไหมอ่ะ ไม่เป็นไร อ่ะเอาแบบนี้ไปก่อนเนาะ
ผ้าคุณย่าสระผมลูกอมโบตันยาสีฟันคอนเกตสบู่วิเศษอัปปะกระเป๋ายิงชุบ อ้าวใครแพ้ต่อหลังครับใครแพ้ต่อหลังแล้วไปต่อครับสบู่วิเศษอัปปะกระเป๋ายิงชุบ อ้าวไปต่อครับต่อหลังต่อหลังใครแพ้ต่อหลังครับใครแพ้ต่อหลัง คุณย่าสระผม อ่าลูกอมโบตันยาสีฟันคอนเกตสบู่วิเศษ สบู่สบู่ยังไม่หมุนสบู่สบู่ก่อนอ้าวสบู่วิเศษปากกระเป๋ายิงชุบ อะไรดีใจทำไมเขาไม่ได้เชิญไม่ได้กับเขาอ้าวปรบมือ
นี้หนูก็มาเที่ยวที่โรงเรียนแล้วหนูอยากให้ผอพาหนูไปทัวร์โรงเรียนนะคะ
ครับ
มีทำอะไรบ้างแล้วก็อยากทำอะไรเพิ่มเติมอะไรอย่างเงี้ยเผื่อหนูขายของได้กำไรเยอะๆหนูก็จะแบบได้มาสนับสนุนน้องๆต่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
<laughs> โอเคครับเดี๋ยวผมจะพาทัวร์ที่โรงเรียนนะครับ โรงเรียนผาขวางเนี่ยเดิมเป็นโรงเรียนลูกเจ้าหน้าที่ป่าไม้ ตอนนั้นยังไม่มีที่เรียน
ค่ะ
ก็เอาลูกของเจ้าหน้าที่ป่าไม้เนี่ยมาเรียนที่นี่ประมาณ สี่สิบ ปีแล้วครับที่ที่ก่อตั้งตรงนี้
โหสี่สิบปี
ครับผม
แสดงว่าโรงเรียนแก่กว่าอายุหนูอีกนะเนี่ย
<laughs>
ค่ะนี่คือเป็นห้องเรียนมอนเตสซอรี่ค่ะ ห้องเรียนมอนเตสซอรี่เนี่ยก็จะมีเป็นสื่ออุปกรณ์ที่ใช้สำหรับพัฒนาเด็กปฐมวัยนะคะ
ค่ะค่ะ
ก็จะมีอยู่ทั้งหมดทั้งหมดสี่หมวดงานด้วยกันนะคะ ก็จะเป็นหมวดงานชีวิตประจำวัน หมวดงานประสาทรับรู้ แล้วก็หมวดงานภาษา
ค่ะ
แล้วก็หมวดงานคณิตศาสตร์ค่ะ เวลาเราจัดกิจกรรมให้เด็กเนี่ย เราก็ดูที่พัฒนาการของเด็กด้วย อย่างเช่นเด็กอนุบาลหนึ่งที่เข้ามาใหม่อย่างเงี้ยนะคะ ก็จะอยู่ในหมวดชีวิตประจำวัน การตัก การร้อย การเท การดำเนินชีวิตประจำวันให้เขาได้มีทักษะที่
ทักษะชีวิต
ใช่ค่ะ
ค่ะ
อืม อันนี้น้องเอวจะได้เห็นสภาพจริง
ค่ะอันนี้สภาพจริงๆที่ที่เด็กๆกินนอนอยู่เลยนะคะ
ครับ ใช่ เด็กตอนตอนกลางวันเด็กประถมมปลายเนี่ยหลังจากทานข้าวเสร็จเขาจะพักผ่อน นอนหลับเพื่อเพื่อพัฒนาการทางด้านร่างกายน้องอิ๋วตรงนี้จะเป็นห้องสมุดนะครับห้องสมุดของโรงเรียนเราจะให้เด็กๆได้มาหาความรู้ในเรื่องของห้องสมุดซึ่งปัจจุบันนี้เรื่องของหนังสืออะไรต่างๆที่เรามีเนี่ยก็มีพอสมควรแต่ว่าความสนใจความเร้าใจเด็กเดี๋ยวนี้เขาจะ ค้นคว้าทางดิจิทัลทางทาง ไอ ซี ที เนาะอันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่เราจะพัฒนาว่าต่อไปเนี่ยสื่อในห้องสมุดน่าจะเป็นสื่อดิจิทัลเพิ่มขึ้น
ค่ะ
นะเชิญเข้าไปดูข้างใน ของพวกนี้เด็กเด็กจะสนใจเพราะความเป็นสีสันการ์ตูนเป็นหนังสือเล่มเล็กๆอะไรพวกนี้ที่เด็กเข้ามา
แต่ก็ยังมีเด็กอ่านอยู่นะ
มีครับมีมีมีเด็กอ่านอยู่
เรื่องนี้เมื่อก่อนชอบมากค่ะเงาะป่า
ครับใช่ <laughs> ตรงนี้จะเป็นร้านกาแฟที่เราสร้างขึ้นมาเนี่ยเพื่อฝึกเด็กให้เด็กได้รู้จักการบริการได้รู้จักการชงกาแฟเป็นสูตรสูตรจุดด้อยนิดนึงก็คือตอนนี้เนี่ยกาแฟทุกร้านจะมีหน้าเนาะมีการแต่งหน้าตรงนี้ยังเป็นจุดด้อยของเราอยู่ก็คือเรายังทำไม่เป็นแต่ว่าเราก็พยายามจะฝึกให้เด็กได้บริการได้ชงกาแฟเพื่อต่อยอดการทำงานของเขาในอนาคต
ก็มีความคิดว่าเราอาจจะแบบหาที่ทำให้เด็กสักหลังหนึ่งอะค่ะผอแล้วก็อยากหารายได้ระหว่างเรียนหรือว่าจบแล้ว
ใช่ อืม
ไม่รู้จะทำอะไรแบบไม่มีแบบเขาอาจจะถนัดในการทำโบทำขนมทำอะไรอย่างเงี้ยเราก็สามารถเปิดช่องทางออนไลน์อะทำเป็นของโรงเรียนสักช่องหนึ่ง
ครับ อืม
Facebook แล้วก็ Shopee อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเราก็โพสต์สินค้าเราช่วงแรกอาจจะแบบขายไม่ค่อยได้แต่หนูคิดว่าไม่เกินสามเดือนนะคะ
อืม ครับ อืม
ลูกค้าน่าจะแบบมาเยอะ
ครับครับ
แล้วก็มาตลอด
ใช่อันนี้อันนี้ถือว่าไอเดียน้องอิ๋วเนี่ยกระตุ้นความคิดของพอว่าอย่างน้อยๆเด็กที่จบไป
ค่ะ
เขายังไม่มีงานทำเรามีช่องทางสำหรับเด็กที่เป็นลูกศิษย์เก่าเรานะมาแล้วก็เราทำสร้างกิจกรรมให้เขาสมมติว่าผลิตของที่ระลึกผลิตโบผลิตอะไรเราตั้งเป็นเหมือนกับสหกรณ์เหมือนกับชุมนุมรวมกันต่าง
ใช่ใช่ถ้าเกิดว่าผอจะตั้งใจจะทำจริงๆนะหนูหนูหนูก็อยากจะช่วยนะคะหนูเห็นว่าเอ้ยถ้าเกิดว่าในสิ่งที่เราแชร์แล้วแบบมีคนทำสำเร็จอะหนูหนูรู้สึกแบบที่สุดแล้วอะค่ะ
ครับครับ อ่าอ่า อ่า
Sita Channel เย้